พี่น้องสวัสดีครับอาร์มน้อยโรจนันท์ครับมื้อนี้นะครับ วันนี้หมอลำเสียงวิหคมาแสดงใกล้บ้านนะครับมื้อนี้อามสิพาไปเซอร์ไพรส์พี่ชายนะครับ เปิดฤดูกาลหมอลำเสียงวิหคพี่นกพงศกรนะครับวันที่สิบห้าพฤศจิกาเอ้ยวันที่สิบห้าตุลาสิบสี่ ตุลามื้อวานนี้ผมบ่ได้ไปครับ แต่ว่าผมตั้งใจสิมามื้อนี้ครับ เป็นยังไงแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ มาแล้วนะครับด้านหลังเวทีหมอลำเสียงวิหคครับผมทำการแสดงอยู่สามพร้าวอุดรธานีครับแล้วไปเซอร์ไพรส์อายผมครับไปเลย มาจอบมาจอบ เก่งแล้วเก่งแล้วอาย เก่งข้างแล้วรู้
เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างเรียนเอลเรียนคน อีกสามปีเสียบ่มีผู้เบาซะเออ หันหน้ามาโต้บอกกับพี่น้องหันหลังจังไหน พ่อบอกว่าในหลังตรงๆยืนตรงๆเออเป็นนางเอกต้องยืนหลังตรงๆเข้าใจป่ะลูกครับฝากนะครับผมน้องอาอายครับลูกสาวพ่อนกแล้วก็ น้องดนธนดลครับพระเอกหนุ่มหนามนมาใหม่นะครับฝากพี่น้องสนับสนุนน้ำแดงกันแล้วกันครับเอาพี่น้องครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับนำภาพพี่น้องไปมวนซืนกับคอนเสิร์ตช่วงสุดท้ายของรายการครับก่อนสิพอกับลำเลือกตะกอนทำนองขอนแก่นเฉลยอารมณ์มวนมวนในช่วงนี้กับช่วงสุดท้ายกันครับ
ผู้พันพาน้อง ใหญ่ โอ้ยคนที่เพิ่งข้างไว้เป็นเคยนั่นบ่แม่นชาย ความที่ไอ้ฮักน้อง ก็หูอยู่ เต็มใจ
มาล้ำจะไหน
แต่ก็เบิดความอายพ่อแม่นางบนสัง
เนี่ย
อาย เหลือใจหลายเวลา พอไอเป็นชาวนา คนหากินเจ้า นำ บ่มีโอเพียงทาง
ได้สวัสดีครับ
ทางผู้นี้
จะได้รูปกันแหละ ไม่ได้นอนเนาะ มืดไม่ได้นอนคือกันไม่กำลังใจ มาหาแม่ สู้ๆนะครับ
ขอบคุณ
เปิดวงใหม่
น้องอาร์ม
เปิดวงใหม่
เปิดวงใหม่
ซ้ำขึ้นเฮือนใหม่เนาะรอบนี้
เงินใหม่
อันไหนมัน อันไหนมันว่าลงตัว กับฝากพี่น้องนะครับเชียร์สนับสนุนเสียงวิหคเขาคือเก่านะครับพี่น้อง
ฝากสนับสนุนเด้อพี่น้องนะครับหมอลำเสียงวิหคครับปีนี้ลงทุนหลายแห้ง ครับ ลงทุนหลาย
ลงทุน ลงทุน
หลายคัก
ลงทุนหลายครั้งเพิ่นว่า
หลายคักครับ
เพิ่นเต็มที่เด้อมื้อนี้ เพราะมื้อวานนี่ติดงาน ก็เลยตั้งใจมามื้อนี้ทั้งอยู่บ้านพร้อม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับถ้าได้นอน <laughs> ตาหลุดลอยแล้ว
เพิ่งตาโลด ไปเจอกันอาหารครับ เป้าเป้าเป้า ได้ขึ้นฟอนเสิร์ฟอยู่บอกก่อนปีนี้ เออเออเออใต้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 
มึงเอาอะไรตอนนอกมึงใจก่อน
เนี่ย เนี่ย แล้วเนี่ย เออนี่ปึ๊บ อย่าพอตีน เออเอาเอาเอา รับแล้วนะครับ
ปากกายผู้
อ้างจะมาเป็นดารา
รางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ย่อมใจใต้กรุงเทพเนี่ยเตือนอย่าเพิ่งลา
พระเอกเนาะพระเอกน้อย
กันน้ำตาหลายที่ไอ้ได้เชิญอดีตแฟนเก่ามาเป็นพยานกับเขาสองไอ้กับเขาเขาหอ น้ำตาคอเอาอย่างหามน้องนั่งเฝ้าคนผิดหวังที่หักอกพังจอจอเป็นเท้าอยู่ไกลให้นางหอจอบ้าวเจ้าสาวเวียนจอเจ็บเจ็บพักกระดอเจ็บเจ็บพักกระดอจะบ่าวผู้บอกมีคนทรมาน โอ้ยได้ใจมาลายบ่แยกอยู่ไหนเขาคนยืนซื้อน้องนี่ตีนางให้ซื้อเหมือนจะสู่คนเขาก้มหน้าเศร้านั่งวำพักวันก้มหน้าเศร้านั่งวำพักวันเอาบางทีมานั่งเศร้าทั้งหลาย พักกันหลายหลายอย่ามีวันรักหาไว้ผู้แพ้ขาดเพื่อนน้ำตาลูกบ่ว่างน้อง ไว้ความสุขอายจากคนหักหายส่งอายเขา น้ำสาวๆให้อายหักเขาคนเดียวได้บ่ส่งเจ้าบ่าวให้เขาสาร แต่จะขอตัวจากลา ตั้งใจมาร่วมงานที่จองอดีตผู้บ่าวเจ้าขอฉลองความรักเรื่องราวสีสีมือนี้มือสั่นกันที่พอรักพอแต่น้องน้ำตาน้องหาผู้แขนสั่งลา หา เอา โอ้ยได้ใจสุขเจ้าสุขีกับเขาจะมีมือหนาวมันกันเนื้อหักจะมีมือห่างมือเงินสื่อ หักน้องลงที่ทนอยู่เคียงเงาหักน้องลงที่ทนอยู่เคียงเงาเบากันน้องก็มองหัวใจมันซื่อ หัวใจ ให้มันซื่อ
สามฟองครับไม่เก็บเข้านะครับพ่อดีเลย เป็นของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตากลมผมยาวผิวบางนอกเป็นสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี หุ่นบางร่างเพียวลงทองใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูยังไงเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณ วันแรกเมื่อเจอกันที่บ้านมาในงานพระภาษากันมองบรรยากาศก็ไปสองต่อสองสบตายืนมองเขาจะคงได้เรา
เบิดแล้วเบิดแล้ว
จากนั้นเขามาควงเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่ได้ เก็บของ